สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแพทย์ก็ นำเลข แม่ครัวปู่40นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ แตกนะคะเข้า73ตรงๆนะคะนางก็ได้เกือบแสนนะคะสำหรับงวดนี้พี่แอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทางช่องเช่นเดิมนะคะ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะคะย้ำว่าทางช่องเอามานำเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเรามาดูตัวเลขกันเลยเนาะอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเป็นเลขคำนวณนะคะ แม่ครัวปู่40นะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่คำนวณเลขแล้วก็แม่นนะคะแล้วก็ตัวเลขก็น้อยนะคะมีทั้ง บางงวดนะคะก็3ชุด4ชุดนะคะ อันนี้มันแล้วแต่วันนะคะวันที่ หวยออกอย่างวันจันทร์วันอังคารนี้แล้วแต่วันนะคะก็ เป็นบางงวดนะคะที่ตัวเลขอาจจะน้อยอาจจะเยอะนะคะเยอะสุดก็คือ6ชุดนะคะ เพื่อไม่เสียเวลามาดูตัวเลขกันเลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบวิ่งนะคะ ก็วิ่ง3กับ4นะคะอันนี้ให้วิ่งบนล่างนะคะ3กับ4นะคะ ตัวเด่นนะคะคือ3ตัวรอง4นะคะย้ำนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบวิ่งนะคะ บนล่างวิ่งได้เลยนะ3กับ4นะคะตัวเด่นนะคะ3ตัวรอง4นะคะอันนี้ บนล่างเลยนะคะ จับคู่ให้นะคะมี6ชุดทั้งหมดนะคะ6ชุด9 1 4 1 3 9 3 5 7 5 7 9นะคะ เน้นนะคะเน้นอยู่ที่39 35นะคะ2ชุดนะคะเน้นให้2ชุดนะคะ ย้ำนะคะมีทั้งหมด6ชุด9 1 4 1 3 9 3 5 7 5 7 9นะคะเน้นอยู่ที่39 35นะคะอย่าลืมนะคะ เลข9กับเลข6ตัวเดียวกันนะคะระวัง เลข9จะตีลังกานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะฟังที่พี่แอดพูดนะคะอันนี้ แม่ครัวปู่40นะคะเขาไม่ได้ให้มานะคะแต่พี่แอดกลัวมันจะตีลังกานะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะระวังเลข6ก็ขออภัยนะคะเลข9จะตีลังกาเป็นเลข6นะคะ อย่างเช่น6 1 แล้วก็36 76นะคะกลัวเลข9มันจะตีลังกานะคะก็เห็น ก็เขาบอกว่าถ้าเล่น9ให้เราเล่น6ด้วยนะคะก็ ซื้อติดไว้นะคะอย่างเช่น76 20ก็ได้นะคะ36 20อะไรประมาณนี้นะคะกันพลาดกัน กลัวมันตีลังกาเนาะถ้ามัน ออกมานะคะ ก็เราก็จะได้ลบไปเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องฟักทุนนะคะก็อย่าลืมนะคะเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะแคปเอาไว้นะคะ เอาไว้ดูนะคะว่าเลขแม่ปู่40นะคะ เลขแม่ครัวนะคะปู่40เข้าจะเข้าไหมงวดนี้นะคะก็แคปเอาไว้ดูนะคะไม่ซื้อแต่แคปเอาไว้ดูก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่แคปไม่เป็นนะคะก็ หาสมุดปากกานะคะมาจดไว้นะคะว่าแม่ครัวปู่40นะคะงวดนี้เข้าหรือเปล่าเนาะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีปังๆนะคะฝากกดตามช่องเอพารวยด้วยค่ะ